สวัสดีครับวันนี้ ก็มาอยู่กับเกม Marvel Contest of Champion ครับวันนี้ผมก็จะมาสอน เกี่ยวกับ skill ติดตัวนะครับ ที่เราควรอัพ นะครับกดเข้าไปตรงโปรไฟล์นะครับ ข้างบน นี่แล้วเข้าไปตรงที่ทักษะ ก็คือการอัพ skill ทักษะติดตัวเนี่ยนะครับ ส่วนที่เราจะอัพ อันแรกสำหรับคนเล่นใหม่นะครับ ก็ควรจะอัพฝีมือก่อน ก็คือควรจะอัพ อันแรกนี้อาจจะอัพ1หรือ2ก็ได้ เวลา เรากดป้องกันถูกจังหวะ เราจะสามารถ ป้องกันจะทำให้ศัตรูสตันได้ แล้วก็ลดความเสียหายในการโจมตี ของศัตรูเวลาเราป้องกันด้วยนะครับ ก็จะลดลงเพิ่มเติม มากสุดคือ 25% เพราะผมอัพเต็ม 3 ใช่ครับ แล้วก็ ต่อไปเราก็ควรอัพอันนี้ ขณะที่โดดถอยหลังก็คือปัดไปข้างหลังเนี่ยครับ เวลาศัตรูใช้ท่าอย่างเงี้ย มันจะมีท่าบางท่าที่เราไม่สามารถหลบได้ แต่ถ้าเราอัพอันนี้เราจะสามารถ หลบท่าไม้ตายของศัตรูได้นะครับ ก็อันนี้ก็จำเป็น แล้วสุดท้ายก็คืออันนี้ครับ อันนี้ก็ควรอัพเต็ม อันนี้คือควรอัพเต็มเลย ผมแนะนำให้อัพเต็ม เพราะว่ามันจะมีตัวบางตัว ที่ชื่อว่า ลิมโบ ใช่ มันจะไม่สามารถ ป้องกัน damage มันได้เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอน อธิบายเกี่ยวกับ skill นี้ให้ดูแล้วกันว่าทำไม โอเคครับผม ก็ ควรจะอัพ อันนี้คือควรอัพเต็ม ใช่ อย่างอื่นก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วย นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ศัตรูสตันนานขึ้น เมื่อเราปัดป้อง หรือไม่ก็ เราใช้ท่าอื่น ที่มันสามารถสตันได้เหมือนกัน ศัตรูก็จะสตันนานขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็เมื่อศัตรูโดนสตันจะทำให้ ศัตรู ฟื้นฟูเลือดได้น้อยลง แล้วก็ฟื้นฟูพลังด้วยพลังท่าไม้ตาย และส่วนป้องกันก็ ป้องกันสำหรับบางคนก็อาจจะอัพ แต่บางคนที่อยาก ฟื้นฟูเร็วๆก็ อัพอันนี้นะครับ อันบนเนี่ยอันแรก แล้วถึงอันนี้ เพิ่มพลังชีวิต แชมเปี้ยนของคุณฟื้นฟูระหว่างการต่อสู้จาก buff ก็คือถ้าตัวไหนอย่างวูล์ฟเวอรีนนี่คือจะมี buff ฟื้นฟูนะครับ มันก็จะสามารถฟื้นฟูได้เร็วขึ้น แต่จะมีบางตัวที่มันห้ามฟื้นฟูแล้ว ศัตรูบางตัวมันมีทักษะในการแบบ ห้ามให้เราฟื้นฟูแล้วจะทำให้เรา โดน damage แทน ผมเลยไม่เลือกที่จะอัพนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Warlock ตัวนี้มันจะป้องกันการฟื้นฟูแล้วทำให้ เราโดน damage แทนได้ ก็สำหรับแต่ละคนก็แล้วแต่ โอเค แล้วก็ตามจำนวนประเภท debuff ใหม่ ก็จะ รายได้ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นการฟื้นฟูเมื่อเราได้ debuff นะครับ อันนี้ก็จำเป็นก็อัพก็ได้ไม่อัพก็ได้เหมือนกัน แต่สำหรับผมผมอัพเพราะเผื่อ บางทีเราอยากฟื้นฟูบ้าง บางที แต่สำหรับผมผมอัพ สำหรับ บาง node มันเป็น debuff ที่แบบ ไม่ทำให้เราเสียประโยชน์อะไรมาก และทำให้เราฟื้นฟูเลือดได้ ผมเลยอัพอันนี้ไว้นะครับ โอเค แล้วโจมตีจริงๆแล้วก็ หลักๆก็ผม คิดว่าเน้นอันนี้ก็โอเคนะ นี่เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีได้ดีที่สุด สายบุกตัวเปราะบางนะครับ เพิ่มพลังโจมตีแชมเปี้ยนทั้งหมด 7.2% ของพลังโจมตีพื้นฐาน แต่จะลดพลังชีวิต 7.2% สำหรับผมผมอัพอันนี้ แต่คือจะลดพลัง ของเราด้วย แต่สำหรับสายบางคนอยากใช้ท่าไม้ตายแรงๆก็อัพ อันนี้นะครับ แต่เราจะ เสียพลังชีวิตเมื่อเราใช้ท่าไม้ตายนะครับ 5% แต่อันแรกอันนี้คือมันจะลด max HP ไป 7.2% แต่จะได้ พลังโจมตีกลับมา 7.2% เช่นกันครับ แล้วถ้าอัพอันนี้ก็เราจะพลังโจมตี มากขึ้น อันนี้จะเพิ่ม พลังโจมตีมากขึ้น แต่เราจะ ติดพิษแทน อันนี้เราจะติดพิษแทน สำหรับบางคนที่แบบ อยากเล่นก็ได้นะครับ แต่คือถ้าผมอัพ มันจะไปติดกับ Warlock ที่เพราะว่าผมเซตว่า จากอันนี้นะครับ จาก อันนี้จากทักษะอันนี้คือ ถ้าผมมี debuff ผมจะได้ฟื้นฟู ผมจะมีพลัง ผมจะฟื้นฟูตัวเองได้ แต่ถ้าผมไปสู้กับ Warlock แล้วคือสุดท้ายผมก็จะฟื้นฟูตัวเองตลอดเวลาทำให้ผมอาจจะโดน damage แทนได้เมื่อสู้กับ Warlock นะครับ ผมเลยไม่ได้อัพ โอเค อันนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกัน แต่เราจะถูก buff debuff เลือดออกแทนลดพลังของพลังชีวิตของเราไปเรื่อยๆนะครับ แล้วส่วนอันล่างนี้ก็ debuff ที่นำไปใช้ศัตรู debuff ที่นำไปใช้กับศัตรูจะลดเอฟเฟกต์ฟื้นฟูพลังชีวิต และลดการฟื้นฟูของเขาลง อันนี้ก็คือถ้าเรามี debuff ใส่ศัตรูศัตรูจะฟื้นฟูช้าลง สำหรับผมก็ อันนี้ก็ไม่ได้จำเป็นมาก แต่ผมคิดว่าผมอยากใช้อันนี้ผมเลยอัพมานะครับ เมื่อสู้กับศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 18% แชมเปี้ยนของคุณจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 60% ซึ่ง เยอะมากนะครับ คือผมเลยอยาก ได้อันนี้ทำให้ จบเร็วๆ อันนี้ debuff เลือดออก อันนี้ก็คือศัตรูที่มี debuff เลือดออกจะ ทำให้เลือดออกแรงขึ้นนะครับ debuff เลือดออกที่แชมเปี้ยนของคุณสร้าง จะอยู่ได้นานขึ้น หากมีพลังชีวิตมากกว่าศัตรู debuff เลือดออกจะทำ นี่ผมก็ไม่ได้อัพ โอเคผมอัพตามนี้นะครับ สำหรับบางคนอาจจะอัพ ต่างจากนี้ก็ได้แต่ที่สำคัญคืออันเนี้ยผมคิดว่าทุกคนต้องอัพ อันนี้ต้องอัพ3อันนี้อัพ1ก็ได้ปัดป้องอัพ1ก็ได้ คล่องแคล่วนี่ควรอัพอย่างน้อย1ก็ได้ ต้อง1อันนี้ต้อง1อันนี้ต้องอัพโอเค คือฝีมือนี่คือ อันนี้ต้องอัพเต็ม อันนี้ต้องอัพ อย่างน้อย1อันนี้ต้องอัพอย่างน้อย1เช่นกันครับโอเคครับผม โอเคคลิปนี้ผมว่าผมก็ จะมาอธิบายแค่ ทักษะติดตัวนี้แล้วกัน แล้ว คลิปต่อไปผมก็จะมา สอนวิธีใช้อันนี้แล้วกัน บอกว่าทำไมอันนี้จำเป็นต้องอัพเต็ม3แล้วก็คลิปต่อไปก็จะสอนว่า เวลาสู้กับ Warlock มันจะโดน damage เมื่อเราฟื้นฟูจะแสดงให้เห็น จะแสดงให้ดูว่า มันจะเป็นยังไง ก็คืออันนี้จะใช้กับ ลิมโบ ผม จะไปตีกับลิมโบ แล้วก็จะดูว่า อันนี้มันจะใช้กับลิมโบยังไงนะครับ และส่วนอันนี้ ผมก็จะแสดงให้ดู ว่าทำไมถึงผมไม่อัพอันนี้ ไม่อัพฟื้นสภาพกับ ไม่ใช่ดิ ผมไม่อัพอันนี้ คืออันนี้ผมสามารถอัพได้แหละ แต่ติดตรงที่อันนี้มันต้องอัพอันนี้ก่อน อันนี้คือมันจะเพิ่ม มันจะฟื้นฟูให้เราตลอดเวลา ผมเลยไม่สามารถอัพอันนี้ได้ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ก็ถ้าผมพูด อะไรไม่ค่อยเข้าใจก็ คอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับ ผมจะได้พัฒนาให้ อธิบายให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนที่มารับชม